กันบ้างค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็ยกระดับมาตรฐานคุณภาพการให้บริการด้านพลังงานอย่างเป็นธรรมต่อผู้ให้บริการไฟฟ้าและผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจัดสัมมนารับฟังความเห็นการยกระดับมาตรฐานคุณภาพการให้บริการด้านพลังงานภายใต้โครงการศึกษาการชดเชยผู้ใช้พลังงานตามมาตรฐานการให้บริการรวมถึงเปิดโอกาสให้ภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมและนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปใช้ต่อในโครงการเพื่อปรับปรุงกฎหมายลำดับรองและให้สอดคล้องกับความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้มากที่สุดเพื่อคุ้มครองและชดเชยผู้ใช้พลังงานตามมาตรฐานการให้บริการที่เป็นธรรมสร้างเงื่อนไขสมดุลโดยไม่สร้างภาระให้ผู้บริการไฟฟ้าและเป็นธรรมต่อผู้ใช้ไฟฟ้าโดยมีมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยหรือว่า TDRI เป็นที่ปรึกษาโครงการค่ะพร้อมทั้งประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายลำดับรองที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานของสัญญาให้บริการไฟฟ้าในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงาน
ครับเรื่องของไฟฟ้านะครับไม่ใช่เพียงแต่